เอ้ย เอ้ย วันนี้ก็เป็นวันดี เนาะ วันดีดิถีวิเศษแก้วเนาะ วันนี้ครูก็จะได้มาสอนพวกเธอนะ เกี่ยวกับเรื่องของ LCD นะ LCD มันเป็นอย่างไร LCD นะ LCD นี่ ใช้สำหรับทำอะไร นะฮะ แล้วก็มันมีความสำคัญอย่างไรนะ บางคนทำโปรเจกต์แล้วต่อ LCD นะ ต่อ pin ไหนทำแบบไหน interface แบบไหน 4 บิต 8 บิตนะ ขาไหนเอาไว้ทำยังไง สัญญาณ clock เป็นยังไง ยกขึ้นยกลง enable register set บอกหูเรื่องสักอย่าง โอ้ตายแล้วนักเรียนเหยนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะฮะ ต่อออกมาแสดงผลได้แต่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มันก็เหมือนอะไร เหมือนนักเรียนทำไมคะ มีความรู้แต่ไม่รู้กระจ่างแจ้ง ไม่รู้ลึก ไม่รู้จริงๆนะฮะ ว่า pin ไหนมันทำยังไง ทำไมมันต้องลง ground นะ อันนี้ต่อทำไม potentiometer ต่อไว้ทำไม ปรับ contrast ยังไง เนาะนักเรียนเนาะ วันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอันนี้นะฮะ LCD LCD นะฮะ LCD พื้นฐานที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือ LCD แบบตัวอักษร นะฮะ เป็น dot matrix LCD นะฮะ ขนาด 16 ตัวอักษร 2 บรรทัดนะฮะ มี 2 บรรทัด 16 ตัวอักษร ซึ่งเป็นพื้นฐานของการ interface LCD ต่างๆ นะ เอาละ เรามาดูก่อนว่า LCD เนี่ยนะฮะ มันเป็นยังไง นะนักเรียนดูก่อนว่า LCD เนี่ยนะฮะ มันเป็นเทคโนโลยีแบบ passive คำว่า passive หมายความว่ามันจะต้องมีฉากข้างหลัง ซึ่งสะท้อนแสงออกมาให้มันเกิดปรากฏนะฮะ เป็นร่องรอย เป็นสัญลักษณ์ เป็นจุดนะฮะ เป็นเส้นนะฮะ เป็นขีด หรือว่าเป็นตัวอักษร เป็นการเรียงกันออกมาได้ นะแสดงว่าตัวมันเองก็ไม่มีแสงในตัวเองนะฮะ LCD ไม่มีแสงในตัวเอง แต่มันอาศัยแบบ passive คือแบบทางอ้อมนะคะ ก็คืออาศัยแสงจากพื้นหลังนะฮะ ทำให้มันเกิดเป็นร่องรอยปรากฏขึ้นมาบนจอภาพได้ นะ นี่นักเรียนก็มาดูกันว่า เอ๊ะ มันเกิดปรากฏได้อย่างไรนะฮะ กลไกการเกิดปรากฏของมันนะฮะ ก็คือมันจะมีสารอินทรีย์อยู่จำพวกหนึ่ง นะฮะ สารอินทรีย์จำพวกนี้เนี่ยประพฤติตัวเป็นทั้ง ของเหลว และเป็นทั้งผลึกได้ แปลกนะมันเป็นทั้งของเหลวและเป็นทั้งผลึกได้นะถ้ามันได้รับกระแสไฟฟ้า นะฮะมันจะมีการจัดเรียงตัวทำให้ polarization หรือการเรียงแสงเนี่ยนะฮะ จากแนวขวางไปเป็นแนวนอนจากแนวนอนไปเป็นแนวขวางได้เรียกว่า twist nematic หรือกลไกการเกิดปรากฏแบบเกลียว นั่นก็คือมันจะหมุนเป็นเกลียวนะฮะก็คือถ้ามันตั้งฉาก มันก็จะหมุนนะฮะเป็นแนวนอนแต่ถ้ามันเป็นแนวนอนมันก็จะหมุนกลายเป็นตั้งฉากแบบนี้นะฮะทำให้เราเห็นและไม่เห็นฉากหลังได้ นะฮะนักเรียนก็จะดูรูปนี้นะฮะรูปนี้นะลูกก็จะเห็นว่า สีเขียวๆเนี่ยนะฮะมันมีการหมุนเห็นไหมฮะโมเลกุลของมันหมุนนะฮะทำให้เกิดลักษณะของการเรียงตัวแนวนอนนะฮะแสงจึงผ่านทะลุตัวมันไปหาฉากหลังได้หรือแสงจากฉากหลังจึงสามารถผ่านทะลุตัวมันมากระทบตานักเรียนได้นะฮะนักเรียนก็จะไม่เห็นร่องรอยนั้นเพราะว่ามันทำให้แสงผ่านได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าไอสีเขียวๆนี้นะฮะมันบิดเพลนแสงนะฮะ ทำให้มันตั้งฉากขึ้นนักเรียนนะฮะตั้งฉากขึ้นมันจะทำให้นะฮะแสงจากพื้นหลังไม่สามารถผ่านตัวมันออกมาได้เราก็จะเห็นร่องรอยของมันเกิดปรากฏเรียกว่า twist nematic หรือกลไกการเกิดปรากฏนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าที่เราป้อนนะฮะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าระหว่างอิเล็กโทรด2อันและผลึกนี้ก็จะมีการเรียงตัวไม่เหมือนกัน นะคะ ปัจจุบันนี้นะฮะ กลไกการเกิดปรากฏนะฮะแบบ twist nematic นี้มันก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปนะฮะโดยการทำให้เกิดปรากฏได้ภายในเวลา 500 nanosecond หรือ 500 นาโนวินาทีนะพอทำไปทำมาโดบด้วยตัวนั้นตัวนี้ก็จะทำให้เกิดปรากฏได้เร็วขึ้นนะฮะเรียกว่า Super Twist Nematic นะต่อมามีการเคลือบเอาสารเนี่ยไปเคลือบนะฮะทำให้เป็นแผ่นฟิล์มเล็กๆนะฮะแล้วก็เอามาทำไปให้เป็นสนามไฟฟ้าที่เกิดปรากฏเป็นนาโนเมตรนะ มันก็จะทำให้เกิดปรากฏได้เร็วมากถึง 100 nanosecond ก็มี 30 nanosecond ก็มี 1 nanosecond ก็ยังมีเลยนะฮะ เรียกว่าแบบ Film Compensate Super Twist Nematic นะ FSTN นั่นเองนะฮะ ก็จะมีการทำสี สีอะไร สีแดงนะฮะ สีน้ำเงิน สีเขียวเป็น RGB เป็นแบบอะไรต่างๆนะ อันนี้นักเรียนต้องรู้ก่อนว่า อ๋อ กลไกการเกิดปรากฏเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็จะประกอบด้วยกระจก 2 ชั้น กระจกแรกเรียกว่ากระจกไฟฟ้านะฮะ ซึ่งมีสารละลาย สารที่เป็นของเหลวนะฮะ แล้วก็มี liquid crystal บรรจุอยู่ระหว่างขั้วไฟฟ้า 2 อันเรียกว่ากระจกไฟฟ้านะฮะ อีกอันนึงเรียกว่าไฟส่องหลังหรือกระจกส่องหลังเรียกว่า background นั่นเองนะ ต้องมี 2 อันนี้ซ้อนกันแล้วมันก็จะทำไมคะ บิด plane แสงนะฮะทำให้มันเกิดปรากฏ หรือมันทำให้มันโปร่งทะลุได้นะ โดยอาศัยกลไกของไฟฟ้าและก็สนามไฟฟ้าระหว่างอิเล็กโทรด2ขั้วนั่นเองนะ กลไกการเกิดปรากฏของมันเรียกว่า nematic นะหรือ twist nematic นะเอาละ ต่อมาลูกนะฮะต่อมานะลูกก็มาดูLCD โอ้ LCD เนี่ยเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนี้มี pin นะมีขาต่างๆ เห็นไหมฮะมีขาต่างๆ แล้วมันก็จะมีขาหลักๆที่นักเรียนจะต้องใช้นะคะแบ่งออกเป็น 2 อันก็คือขา Data แล้วก็ขา Control นะฮะเห็นไหมขา Data แล้วก็ขา Control นะสีแดงเนี่ยเป็นขา Data นะสีเขียวเนี่ยเป็นขา Control เนาะอ่ะนี่ รูปร่างลักษณะของ LCD นักเรียนครูสอนแล้วว่าทุกครั้งที่นักเรียนมี device ที่จะมาต่อกับสมองกลฝังตัว นักเรียนต้องทำยังไงลูก นักเรียนต้องโหลด Data Sheet มันออกมานะฮะอ่ะนักเรียนก็มาดูว่า เอ๊ะ Data Sheet เนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันบอกว่า features ค่ะ คุณสมบัตินะ5คูณ8 dot นะฮะ 5 times 8 dots with cursor มี cursor ด้วยนะฮะ แต่ละตัวอักษรเนี่ยนะฮะ ปรากฏขึ้นจากการจุดต่อกัน5คูณ8จุด58 ก็ 40 จุด นะ ขนาด 16 ตัวอักษร 2 บรรทัด นะ สามารถ interface ได้แบบ 4 บิตหรือ 8 บิต MPU หมายถึง Microprocessor Unit Interface นะฮะ Built-in Controller ST7066 ขีดเส้นใต้ ST7066 ลูก นะฮะ อันนี้หมายถึงตัว Control มาตรฐานของมัน คำสั่งจะบรรจุในชิปตัวนี้นะคะ มันคือสมองกลฝังตัวรองที่เอาไว้ควบคุม dot ควบคุมจุดต่างๆ ให้เกิดปรากฏขึ้นแบบ twist nematic นั่นเอง มันก็จะเป็นสมองกลฝังตัวกลางที่บรรจุข้อมูลนะฮะ ทั้งตัวอักษรและคำสั่งของ LCD อันนี้ นะฮะเขาบอกว่า display mode and backlight variation นะฮะสามารถทำให้ backlight มันทำให้เกิดปรากฏหรือดับไปก็ได้นะฮะอันนี้ค่ะ rhodium complaint นะคะอันนี้ไม่ใช้ตะกั่วในการบัดกรีแต่ใช้โรเดียมแทนมันก็เลยมีราคาแพงนะลูกนะ อ่ะ LCD type เป็นแบบ FSTN negative ก็คือทำไมคะฟิล์ม ทำไมคะ ฟิล์ม thin film อะไรลูกอ่ะกลับไปอ่านอันนี้ นะฮะเป็นแบบ film compensate super twist nematic แสดงว่าทำสีได้นะคะมันทำสีได้นะลูกนะอ่ะถ้ามันทำสีได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เกิดปรากฏเป็นร่องรอยต่างๆได้แบบ negative หมายความว่าถ้าไม่มีไฟ นะฮะไม่มีไฟนะฮะมันก็จะทึบแต่ถ้าจ่ายไฟเข้าไประหว่างอิเล็กโทรดมันก็จะสว่างนั่นเอง นะฮะอ่ะอันนี้ฮะ view direction เป็น 6 o'clock 6 o'clock หมายความว่านะฮะถ้าเรามองตรงๆนะฮะ twist nematic มันจะหมุนบิด plane แสงออกไปนะฮะที่ 6 นาฬิกา นะ6นาฬิกาหมายความว่าจาก 12 นาฬิกาเนี่ยบิดนะฮะ180 องศาเลยก็เป็น 6 นาฬิกานะฮะ อันนี้นะฮะ rear polarizer ก็คือกระจกข้างหลังนะฮะที่ทำหน้าที่บิด plane แสง นะฮะเป็น transmissive เห็นไหมคะแสดงว่า polarizer ข้างหลังเปล่งแสงได้นะเปล่งแสงได้ พอมันเปล่งแสงได้ปุ๊บ มันจะเป็น transmissive ก็คือมันจะอาศัยไอแสงจากข้างหลังเนี่ยนะฮะส่องมาหาตัว LCD แล้วทำให้ตัว LCD เนี่ยเรืองปรากฏออกมาได้ นะbacklight type เป็น LED ขนาด 3.3 โวลต์นะฮะแล้วก็เป็น external power แสดงว่าไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงจากตัวสมองกลกลาง ST7066 ใช้ไฟเลี้ยงร่วมไม่ได้นะอาจใช้ไฟเลี้ยงต่างหากนะลูกนะอ่ะ backlight color เป็น white นะฮะเป็นสีขาว temperature range normal คำว่า normal ค่ะนักเรียนนะฮะมันทำงานได้ที่ช่วง-5 จนถึง 65 องศา นะแต่ถ้าเป็น wide จะเป็น-40นะฮะจนถึง 85 องศา ถ้าเป็น super wide นักเรียนนะฮะได้ตั้งแต่-60จนถึง 125 องศา โอ้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นLCD มันมีราคาถูกหรือราคาแพงมันอยู่ที่ temperature range นะฮะ จะเป็น tolerance หมายถึงความทนทานต่อสภาวะอากาศของมัน นะ DC to DC circuit เป็น not built in แสดงว่าไม่มี DC to DC circuit นะฮะ นักเรียนไม่สามารถนะฮะบังคับ contrast นะฮะ โดยไม่มีอะไรลูก โดยไม่มี potentiometer ได้นะ แต่ถ้ามันเป็น built in DC to DC circuit บางทีนะฮะนักเรียนจ่ายไฟเข้าไป 5 โวลต์ แต่ว่าไอตัวสนามไฟฟ้าที่ทำให้เกิด twist nematic มันต้องการ 11 โวลต์ เขาก็จะใส่ DC to DC circuit เข้าไปนะฮะใน LCD บางรุ่นที่เป็นกราฟิกนั่นเอง อ่ะ touch screen นักเรียนตัวอักษร 16คูณ2ดันมี touch screen ด้วยนะฮะ อันนี้มาบอกว่า without ไม่มีนะฮะ font type เป็น English Japanese นะอ่ะบางที นักเรียนไปทำบริษัท Silicon Craft นะคะโตไปในอนาคตนะไม่รู้ครูจะได้ทันเห็นไหมนะ โอ้เรียนเก่งๆแล้วนะลูกนะอ่ะก็ไปทำ font type เป็นแบบ English ไทยขึ้นมา เออ อันนี้ก็จะทำไมคะ เออ ก็จะเรียนเก่งๆนะคะ แล้วก็ไปทำงานนะฮะ ครูมีแต่จะแก่ลงนะ จะตายไปวันไหนก็ไม่รู้นะลูกนะ เอาละอันนี้ก็บอก specification นะฮะ เป็น dimension ต่างๆ กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะ เท่าไหร่อย่างง้นอย่างนี้ อ่ะ หน้า 3 ค่ะ นะคะอันนี้ครูจะบอกก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า drawing นะคะdrawing อันนี้เป็น drawing เขาก็จะอ้างตำแหน่งนะคะ ตำแหน่ง ถ้ามันเป็นตำแหน่งแนวนอนนะฮะ มันก็จะมีตัวเลขกำกับ 1 2 3 4 5 6 นะฮะต่อมาถ้ามันเป็นตำแหน่งแนวตั้งมันก็จะมี A B C D นะ เวลาเขาพูดถึงก็จะว่า เออ เอาชีตหน้า 3 ขึ้นมา drawing เบอร์ 3 นะฮะdrawing เบอร์ 3 นี่ให้ทุกคนดูที่ตำแหน่ง 6C นะ นักเรียนก็มาดู 6นะแนวนอนกัน 6C ต่อตรงนี้อ๋อ 6C เห็นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะ1ค่ะ VSS นักเรียนคะ เทคโนโลยีที่ใช้ไม่ใช่เทคโนโลยีทรานซิสเตอร์ละ นะลูกนะ เป็นเทคโนโลยี MOSFET ลูกนะฮะ VSS ก็คือ V นะฮะ V at source นะฮะ V source นะฮะนี่ว่า source ก็เป็น ground นั่นเองนะฮะนี่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์มันก็จะใส่คำว่า GND ground นะฮะ ground นะ ต่อไปเป็น VDD ค่ะ V drain นะฮะ V drain ก็คือ VCC ก็นะฮะ ขาปลายนะฮะ เข้าขาที่หนึ่ง ปลายซ้ายเข้าขาที่ 1 ปลายขวาเข้าขาที่ 2 แล้วเอาขากลางมาจิ้มที่เบอร์ 3 แล้วนักเรียนก็หมุนนะฮะ มันจะทำให้เกิดอะไร เกิดปรากฏความชัดบนจอ LCD นี้ นะอ่ะ ต่อมาขา 4 ลูกขา 4 คือขา RS RS ก็คือขา register นะฮะ ว่าเราจะบังคับให้มันเป็นคำสั่ง หรือให้มันเป็นตัวอักษร แสดงว่า LCD เนี่ยฟังอยู่ 2 อย่างนะฮะ ฟังไม่คำสั่งก็ตัวอักษรขึ้นอยู่กับขา RS นะคะ ถ้า RS ยกลงเป็น0นะฮะ มันจะเป็น instruction หรือมันจะเป็นคำสั่ง เช่น เคลียร์จอภาพนะฮะทำให้ cursor หมุนไปทางซ้ายนะฮะ หมุนไปทางขวาทำให้เป็น 2 บรรทัด 1 บรรทัดนะเลื่อนขึ้นบรรทัดบน เลื่อนขึ้นบรรทัดล่างนะฮะ interface แบบ 4 บิต 8 บิตนะฮะ หรือว่าทำให้ display ดับ display ปรากฏนะฮะทำให้ cursor กระพริบอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวกับตัวอักษร แสดงว่ามันเป็นคำสั่ง แต่ถ้า RS ยกขึ้นเป็น 1 ถ้า RS เป็น 1 ปุ๊บเนี่ยอะไรที่นักเรียนใส่เข้าไปจะกลายเป็นตัวอักษรที่เกิดปรากฏบนจอภาพนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นขา RS มีความสำคัญ ถามว่ามันเป็นคำสั่งหรือมันเป็นตัวอักษรนะฮะถ้ามันเป็นคำสั่ง RS ยกลงเป็น 0 ถ้าเป็นตัวอักษร RS ยกขึ้น ต่อมาค่ะขาที่ 5 ขา read write นะฮะถ้าขา read write ขานี้เป็น 0 แสดงว่านักเรียนจะเขียนไปหาจอ LCD แต่ถ้าขา read write เป็น 1 แสดงว่านักเรียนจะอ่านจากจอ LCD กลับมา ปกติเขาจะจิ้มขานี้ลง ground หรือลง 0 เพราะอะไร เพราะจอ LCD มีหน้าที่แสดงผล เราจะไม่ไปอ่านค่ามันมาว่ามันโอเคหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะหน่วงเวลาทำให้มันเกิดว่ามันทำเสร็จแล้วนะฮะ โดยกะเวลาในใจไม่มีการไปถามมันว่ามันพร้อมไหมนะ
ว่าอันนี้ว่าให้บอกว่าขายพ่อเขาได้ขายขายแน่ บอกว่าพ่อเขาได้ขาย แขนขามีอะไรต้องว่าขายลอตเตอรี่